สวัสดีค่ะ
อันเนี้ยแม่นะ
อ่า
หวั่นเฉพาะกิจสุด
สุดเพราะว่าเมื่อตอนเช้าเจอกันแล้วหนึ่งรอบ
เออ
ไปถ่ายกันมาหนึ่งรอบแล้วแบบ
หายโยนอีกเออ
อ้า เออนะคะทุกคนค่ะคือเมื่อวานไปงานเปิดตัวเขามาไง
อ่าใช่ใช่ใช่
เนาะวันนี้ก็เลยซะหน่อย
เออจะบอกเลยว่าดีมากมึงคือแบบซีรีส์น่ารักมากแบบสุดเออ
มึง ทุกคนรู้แฟนคลับรู้พี่สนุกรู้และเจ้าตัวรู้ว่าฉันรักน้องก้องมากขนาดไหน
กากองกากองน่ารักน่ารักตัวจริงเขาน่ารักมาก
มึงกับก้องน่ารัก
เออ อ่ะพูดหน่อยอะไรเกิดอะไรขึ้นวันนี้
มึง เขายิ้มน่ารักเกินไปอ่ะฉันรักเขาอะแก
อ่ะก็คืออย่างนี้เมื่อวานเราไปงานเปิดตัวนั่นมาซีรีส์เรื่องหนึ่งชื่ออะไรนะ
ไดโนซอรัส
เออซอเลิฟใช่นั่นแหละของเออค่าย Ultimate Tube ใช่ไหมอุ้ย ทำตอแหละ
รักขนาดไหน
ทำตอแหล
รักขนาดไหนให้ดูเอา
เออ รู้สึก
แกแล้วแบบ ตอนแรกอะก็จะแบบไม่ซื้อนะรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแบบไปหาอ่านเอาก็ได้
อืม อ่ะเนี่ยแหละ
มึงดูรอยยิ้มนี้สิ ใครจะไหวล่ะอีดอก
รู้สึกว่า เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเราจะมีตัวไฮไลท์ที่เราไปงานเปิดเออแถลงข่าวมาเนาะเดี๋ยวให้คนดูก็ดูได้แหละแล้วก็อันนี้เรามาดูทำ teaser กันอีกอันหนึ่ง teaser เขาก็โอ้โหยาว
ใช่ดูกันอีกทีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อวานในงานอะมัวแต่กรี๊ดค่ะ
อืม
มัวแต่จ้องหน้าน้องค่ะไม่ได้ดูเลยค่ะในท้อง teaser อะ
น่ารักมาก เออใช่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 มองเขาก็เป็นการเปิด teaser ในงานเลยก็แบบน่ารักมากโอ้โหแล้วแฟนคลับแบบกรี๊ดแบบโอ้โหหูแตกแบบโอ้โหหูดับแล้วอะเมื่อวานอะแบบสุด
อ๋อไม่ต้องแฟนคลับค่ะกูดิ
<laughs> เออใช่
ข้างๆดิ
อ่ะ
แบบ นะคะทุกคนข่าวมาข่าวมาดูเพราะว่าเดี๋ยวเราดูเนื้อกับ teaser นะคะไดโนซอรักหรือว่าไดโนซอร์ love ค่ะ
นี่
วันนี้มันเสียง signature ของ Ultimate Tube ดิ
เออ
ผมชื่อรัก ผมหวังว่าวันหนึ่งผมจะมีรักดีๆเหมือนกับชื่อ จนกระทั่ง
น่ารักมาก
เออแบบชอบอ่ะ
พี่มึงเร็วๆเว้ยเร็วๆไป พี่มึง
โอ้
ความรู้สึกเหมือนกระต่ายโดนไดโนเสาร์เขมือบเลยอะ
มันกระเมือบอยู่แล้ว
ชอบว่ะ อยากขอเบอร์
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นแหละ งงแบบผมใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ให้ฟัง ผมชื่อรักภาสกร ผมเป็นคนมองโลกในแง่บวก รักเพื่อนฝูง รักธรรมชาติ รักสัตว์
เมฆ
ความรักของผมเกิดจากความเชื่อใจ แต่ผมกลับโดนทำลายเพราะความรัก
รัก เมฆแวะซื้อไก่ทอดของชอบกูมาด้วยอ่ะกินด้วยกันปะ
รักไม่ชอบกินไก่ทอดอ่ะ หยุดโทษคนนั้นคนนี้สักทีเถอะเมฆ
รัก กลับมาแล้วเหรอลูก ได้ข่าวว่าไปเดทมา happy ไหมจ๊ะ
โถเจ๊ ไม่ดูหน้าผมเลย
ไม่ต้องกอหรอกครับ วิดีโอไม่ได้หยุด แต่โลกของผมเองต่างหากที่หยุด
daddy สุดๆไปเลย
ผมชื่อไดโน ใครๆก็บอกว่าไดโนเสาร์อย่างผมเนี่ยเป็นคนเลือดร้อน ขี้โมโห จอมอาละวาด เอาแต่ใจ พร้อมลุย พร้อมบู๊ และพร้อมท้า ชน เชี่ยแม่ง น่ารักชิบหาย กระต่ายน้อย คุณเชื่อรักแรกพบไหม
ดู
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่
ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเราครับเนี่ย
Game over.
พรุ่งนี้ผมจะไปหาเขาอีก
โอ้โหรอขนาดนี้มากกูแบบ ไม่เด็ดแล้วอะ
โอ้น่ารักจังเลย
เรื่องเป็นเพื่อนเนี่ยกูคงไม่เป็น พอถ้าเป็นอ่ะ กูคงคิดเป็นซื่อกับมึงแน่ๆเมื่อไหร่ที่มึงไม่มีใครอ่ะก็ให้คิดแล้วกันมึงยังมีกูอยู่ แต่กระต่ายน้อยของผม กลับโดนทำร้ายด้วยความรัก
จะไปเอ้าน็อตปิดประตูทำไมอ่ะกับไอ้เฮียน่ะรักคนทำแล้วใช่ปะล่ะ
อยากแกล้งเราได้ไหม
ก็เมฆบอกว่าเมฆไม่เลิกไงรัก
ไดโนอย่างผมก็พร้อมที่จะมีรัก
เมื่อไรจะมาเป็นแฟนกันนับวันจะได้
ถ้ารู้ตัวว่าไม่ไหวเนี่ยไม่ต้องรีบครับพวกผมไม่ได้รีบกัน
ฮะ พี่ไดโนผมจะพับดาวกระดาษใส่โหลทุกครั้งที่ผมรู้สึกดีกับพี่
อ๋อ
เขาคนนี้เป็นใครกัน ทำไมใจเราหวิวๆเมื่อเขาเข้ามาใกล้นะ
โอ้ยตอแหลอีดอก
ผมจะมีรักเมื่อพร้อม
เนาะ มันน่า
แต่ผมพร้อมจะมีรัก
ตบเหมือนกันนะเอาจริงอีรักอะ
ไดโนเสาร์มาบุกแบบนี้
โอ้
โอ้
ภารกิจพิชิตใจกระต่ายน้อยก็เกิดขึ้น
โห
พี่ไดโน
หกลงเสื้อผมเต็มไปหมดแล้วอะ
อุ๊ย
มึงยั่ว
โอ้โห
ความรู้สึกเหมือนกระต่ายโดนไดโนเสาร์เขมือบเลยอ่ะ
ยังช็อกอยู่กับการเรียนคนเมื่อกี้ที่ดอก
แล้วรักอย่างผมพร้อมจะมีรักไหม
อู้สวยอู้สวยมาก
ไดโนเสาร์รัก
เจ้าคือทายาทคนต่อไป
อู้สวยพี่
มึงอยากรู้ไหม ว่าเรื่องมันเป็นยังไง
ไม่อยากอะ
ไม่อยากอ่ะงั้นจบชน
เคลียร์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 
มึงอยากรู้ไหม
ไม่อยากอะ
ชน มึงอยากรู้ไหม
ไม่อยากอะ
ชน มึงอยากรู้ไหม
ไม่อยากอะ
ชน
มึงต้องรู้หน่อยแล้วไม่งั้นกูจะ
อืม
เอาล่ะฉันรู้ชะตากรรมยายน้องรักแล้วจะต้องโดนฉันจิกเปียทุก2 วินาทีแน่นอน
<laughs> อย่าห้ามว่าน้องกากล้องนะ
ฉันจะต้องอยู่หัวนั่งทุก2 วิแน่นอน
น้องกากล้องนะห้ามว่านะอีดอกกากล้องของมึงนะ
จริงๆเราจะไม่ว่าเขาเลยเราจะไม่ว่าร้ายเราจะไม่พระจุสวัสดใส่เขาเด็ดขาด
<laughs> เออ ก็เนื้อหาเออแต่บอกอย่างนี้ก่อนพี่เราไปเรื่องเธอไปสัมภาษณ์เราไปสัมภาษณ์พี่สนุกมาเนาะเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยจะมีกลิ่นอายที่ต่างจากเขาทำงานหนักๆมาหลายเรื่องไงเขารู้สึกว่าเขาอยากอะไรที่มัน
ใช่ โอ้โห ทุกคนคะ
เออ
ถ้าทุกคนจำผลงานพี่ของพี่สนุกได้นะคะก็คือเรื่องแรกคืออะไร
<laughs> เออ เออ
The Yearbook หนังสือรุ่น
เดี๋ยวบุ๊กที่ตัดแขน
เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่พระเอกแขนขาดค่ะ
พระเอก ชอบ ชอบมาก
ตัดแขนไปเลย
เออ
เนาะแล้วก็เรื่องที่สองของ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
Ultimate Two ก็คือ
เมมเบอ ร์
Remember Me เพราะความรักเขียนด้วยความรัก
โอ้ยเครียดเลยอ่ะเออ
น้ำตาแตกไปเลยทุก EP แม่
ใช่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 แต่คือมาตรฐานเขาสูงอยู่แล้วไงงานเขาดีหมดทุกเรื่องดีหมดเราต้องยอมรับ
โอ้โห
อืม
ไม่ได้อวยเพอร์เจอร์แล้วแต่เราไว้ใจเลยอะ
ไม่อวยจริงไม่อวยจริง คือเราไม่อวยหนักอะไรเนาะเราจะไม่อวยอะไรอยู่แล้วเราก็ด่าก็ด่าแต่ว่ารู้สึกว่าเราโอ้โหมือเขาขนาดนี้แบบมันสุดจริงๆทีเนี้ยเรื่องเนี้ยเขาก็เหมือนกับว่าโอเคลองมาทำงานที่แบบว่ามีความแบบมีความ
จริง
mass product ดูมีความแบบอ่ะย่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ย
เออมีความเข้าถึงง่ายมากขึ้น
เออ เออเออเออแล้วก็ได้ทีมงานมาได้นักแสดงมาจากหลายค่ายเลยใช่ป่ะมึง
ใช่โอ้โหก็จะเป็น
เออเออ
ดูบันดิเนาะ
เออที่ปาก็มาเล่นเออ
เออลูกี้ไทยแลนด์
เออ ใช่
สตูดิโอวาบิซาบิ
เออ
สตาร์ลัโอ้โหเยอะมากมึงนี่คือการรวมตัวของแบบ
เออใช่ใช่ใช่
ทุกบ้านเลยจักรวาลซีรีส์วายไทยอ่ะนึกออกปะ
อืม เนาะเนาะแค่เนาะคือไม่ค่อยไม่เราไม่ค่อยเห็นภาพนี้มาก่อน
เออ
มาต่างคนก็ต่างแบบมีช่องของตัวเองแต่เนี้ยคือทุกรวมกันแล้วก็แบบเออน่าดูอ่ะอยากรู้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริง จริงแกแล้วว่านี่คือประวัติการนะนี่คือแบบ
เออ อืม
Avenger Assemble อยู่นะนึกออกปะ
ใช่ใช่ใช่ส่วนเนื้อหา
นึกออกใช่ปะเออ
ส่วนเนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่าเออเรื่องนี้จะมี NC จะมีฉากแบบว่าฉาก love scene จะมีฉากรักฉากอะไรเงี้ยดูแบบเยอะๆอะไรเงี้ยน้องเขาแบบโอ้ย้
โอ
อยากเห็นเลยอะยังไงเออ
เออ ต้องบอกก่อนเนอะทุกคนค่ะเหมือนทุกคนไม่รู้เนอะคือ
เออ
ไดโนเสาร์รักได้เป็นซีรีส์ชุดเนอะคือจะมีสี่เรื่อง
อ๋ออ๋อ
ก็คือ เสือจะกินคิทแคท
อืม
ฉลามไม่กินเนื้อไดโนเสาร์รักแล้วก็หมียามาดุเนอะก็คือเป็นสี่เซตเลยแล้วเป็นสี่เรื่องเลยในหนึ่งจักรวาลเดียวกันเนอะทุกคนค่ะซึ่ง
อืม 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 อืม
ไดโนเสาร์รักก็เป็นเรื่องแรกเลยที่ถูกนำมาทำเป็นซีรีส์นะคะทุกคน
อืม ใช่แล้วก็ได้
ซึ่งแบบ
ชื่อนะ
น่าดูมาก
ชื่อนะเปปเปอร์ใช่ไหมกับกองกับกล้องใช่ไหมกล้องของมือ
เปปเปอร์กับกะกองกะกองนะ
แต่ว่าเมาส์อย่างนี้นะเมาส์อย่างนี้เราว่าเขาอาจจะถ่ายไม่เสร็จหรืออะไรก็ตามแต่แต่ว่าบอกตรงว่ากล้องตัวจริงคือน่ารักมาก
โอ้โห
คือสุดๆคือ ไออันเนี้ยน่าจะถ่ายอะ2-3 เดือนที่แล้วเพราะว่า teaser เนี้ยมันกับออกมาก่อนแล้วมันเดือนกว่า2 เดือนอะ เขาต้องถ่ายมาก่อนแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยเขายิ่งแบบยิ่งน่ารักของกับยิ่งมีออร่ายิ่งแบบโอ้ยสุดมึงแล้วพี่แบบ
ยิ้มหนึ่งก็คือยิ้มเดียวก็คือโลกละละโลกสว่างว่าไปเลย
โอ้โหน่ารักมากๆมึงคือออร่าสับแบบสับจริงๆแล้วก็แบบว่าพี่เปเปอร์อ่ะอันเนี้ยเท่นะพอตัวจริงอ่ะอีแค่โคตรเท่แล้วตัวสูงแบบโอ้ย
มึง ดูว่านึกถึงใครแบบแรกนึกถึงพี่ติ๊กเจด
<laughs> เออแต่
คือเออนึกออกปะคือมีความแบบเงียบๆคูลๆอะไรอย่างเงี้ย
ว่าผู้ชายแบบอย่างนั้นเลยแบบชายแบบชายเออ เออคือหล่อจริงหล่อหล่อเลยแบบหล่ออะหล่อแบบไม่ใช่แบบหล่อแบบตีหล่อแบบ
เออ จริง
เข้มเข้มเหมือนผู้ชายแบบ
เราแบบไทยๆเออ
เลยอ่ะเออ คือแบบโอ้
แบบ ติ๊กเนวิเกเตอร์ครับอะไรอย่างเงี้ยมึงนึกออกปะแบบพากันไปเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยมึง
เออ เออคือแบบเออหล่อหล่อเลยคือแบบดีอะดีอะเออแล้วก็ดูดูเนื้อหาดีแค่นี้ก็กรีดแล้วว่ามึงตอนข้างในเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
สุด จริง
อืม
มึงสั่งนมข้นปลาต้องโกดอะ
ที่เขาบอกอ่ะ
ทำยังไงไม่ให้กรีดอ่ะ
ที่เขาบอกอ่ะในคำบรรยายในหนังสืออ่ะ15หน้าฉากนี้ฉากเดียวที่แบบเฮีย
เดี๋ยวจะขอรีบอ่านนะคะจะขอรีบอ่านให้ไปเจอฉากนี้ก่อนแล้วจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
<laughs> แล้วมารีวิว เออโหคือสุดจริงแล้วเขาบอกว่าการถ่ายอ่ะใช้เวลา2 วันอ่ะโลเดียวซีนเดียวนะซีนที่แบบซีน NC อ่ะ 2 วันถ่ายอ่ะเยี่ย
ใช่
เยี่ย
แล้วแกเรื่องความ
ตาย
romantic comedy ก็คือ
อืม
ไว้ใจเลยเพราะยังไงชีต้นน้ำเปี่ยมชลเป็นคนกำกับยังไงล่ะ
เออใช่ใช่ต้องพูดถึงเนาะคือต้นน้ำอ่ะเขาก็เป็นนักแสดงหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็มาตอนนี้ก็กำกับด้วย
ใช่ มึงก็คือพี่ต้นน้ำอะคือเป็นทุกอย่างให้พี่สนุกแล้ว
เออ
เริ่มแรกจากการเป็นนักแสดงถูกปะ
แสดง เออ
เป็น acting coach
เป็นโค้ดเออ
เป็นผู้กำกับ
เออแล้วนี่นะมึงเออ
ล่าสุดร้องเพลงประกอบค่ะ
ร้องเพลงเออเออร้องเพลงกันด้วยกูขำเลยใช่แต่มันมีชื่อเพลงอยู่แต่นั้นเดี๋ยวเออมันมีชื่อเพลงอยู่จำได้
เออเดี๋ยวขึ้นให้นะคะทุกคนค่ะซึ่งเพราะมากไปฟังกันได้เลยเป็นเพลงประกอบ
เออ นี่ เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเป็นแฟนกันเป็นประกอบเป็นโซลักแล้วจะออกอีก
เออเมื่อไหร่จะเป็นแฟนกัน
เออเป็นแฟนกันเออแล้วออกอีกเขาบอกอีกมาอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอาจจะ on air ให้พอกันอะไรอย่างเงี้ย เออ
ใช่นะทุกคนค่ะซึ่ง
น่ารักน่ารักมาก
โอ้โหเพราะมากว่าไปฟังมาแล้วนะทุกคนค่ะซึ่งดีมากจริงๆจร
อืมร้องสดเลยเท่มากร้องสดเลยน่ารักมากิอืม
ง
อืม ก็โอนแล้วครบรถ
นะคะก็
อืม
จริงแล้วก็ฝากติดตามละกันโนซีรีส์ไดโนเสาร์รักนะคะซึ่งจะ on air วันที่ 25เนอะการที่โนที่อมรินทร์ทีวี
ใช่
และที่พีคืออะไร
เออ
uncut ในอะไร
ไอฉี
iQIYI OnlyFans Thailand ยังไงล่ะ
ใช่ ใช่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 
ใช่ซึ่งความพิเศษนะทุกคนค่ะนอกจากว่าจะมี
อืม
uncut scene พิเศษเนาะแล้วก็อย่างที่เราเห็นกันใน teaser อ่ะมันจะมี
อืม
pop-up ความรู้สึกว่าแบบ
เออใช่
เฮ้ยความรู้สึกเหมือนกระต่ายกับมาโดนกินเลยยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งในอมรินทร์อ่ะจะมีเป็น
อืม
ในออนไลน์ธรรมดาจะมีเป็น part ของน้องรักเนาะซึ่ง
อืม
ใน iQIYI uncut อ่ะนอกจากจะมี uncut ความแซ่บของซีนต่างๆแล้วอ่ะ
อืม
ก็จะมี pop-up ความรู้สึกของพี่ไดโนด้วยยังไงล่ะ
เออเราก็เห็นตัวละครเนี่ยครบมิติมากขึ้นเห็นภาพมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ซึ่ง
เออ
เอ้ยจริงๆเราไม่ค่อยได้เห็นซีรีส์ที่ทำแบบนี้เนอะซึ่งเป็น pop-up ความรู้สึกอะมันเราว่ามัน
เออ
old school นะมัน Y2K แต่ว่ามันแบบ
เออใช่ใช่ใช่
คือซีรีส์ไทยแต่ก่อนจะชอบทำเช่นแบบ
อะไรนะเออเออใช่ใช่
ก็จะทำอย่างนี้คุณพี่จะรักฉันไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเราจะแบบเราไม่เห็นมานานแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออใช่ใช่ใช่ เออ เออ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 
ซึ่งและอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษกันดีก็คือ
อืม
ในอมรินทร์ทีวีอ่ะก็คือมี on air 8 EP ถูกปะ
เออใช่ใช่เขาบอกตั้ง2 เดือน
ซึ่งใน
เออ
iQIYI
เออ
เพิ่มเป็น 10 EP ค่ะทุกคน
10 ตอนจ้าเขาบอกว่าคืออย่างนี้เขาถ่ายเนื้อหามันไม่จบแต่ว่าเนื้อหามันเขาต้องเอาเนื้อหาบางอย่างออกเพราะว่ามันได้แค่8
สุด
EP จริงๆในช่องทีวีแต่ว่าในไอซีรีส์คือแบ่บเขาบอกสุดเลยคือแบบครบที่เขาต้องการเล่าหมดเลยอืม
ได้แค่ 8ตอนใช ใช่
อืม
ซึ่งอะไรพิเศษพอไหมไม่พอเพราะว่าอะไรจะมี EP 0ค่ะ
<laughs> ใช่โอ้ยมัน
อ๋อ
สุดใช่จะมีหลายอันมากเออเออเออ
ก็คือเราติดตาม EP 0เลยซึ่งพี่สนุกก็บอกว่า EP 0จะเป็นเหมือนแบบเบื้องหลังเนาะเบื้องหลังการ
เออใช่คุยพูดคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายทำหรือว่าการพูดคุยกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เออ อืม
สามารถรับชมได้นะคะใน YouTube Ultimate Troop Thailand
อืมใช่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 
เนาะ
อืม
ขอโทษค่ะก็คือเป็นหนึ่งเราว่าเป็นหนึ่งซีรีส์เซตที่น่าติดตามโรถไม่ว่าจะเป็นทางนักแสดงเองหรือว่าทีมงานเอ่ยทีมผู้กำกับเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเราว่าถ้าเขาสามารถกำกับดราม่าได้ดราม่าตับแตกขนาดนั้นน่ะ
อืม อืมใช่ใช่ใช่
เนอะเราว่าอะไรแบบเนี้ยโหสุดอ่ะ
อืมเนาะก็น่าดูน่าดูเลย น่าดูมากๆเลยแล้วก็เออดีอ่ะ
ใช่ เราจะ แล้วกากล้องเป็นยังไงล่ะไปดูแล้วกากล้องก็คุมเราหน้า
เออ
น่ารักชิบหายนี่ดอก
น่ารักน่ารักอืมก็อ่าแหละเพราะว่าต้องดูแหละขอดูดูไปด้วยกัน
นะคะทุกคนค่ะซึ่งอะไร
เนาะ
ช่องเราจะมีอาจจะเดี๋ยวว่าการพูดไม่ได้นะคะทุกคนค่ะซึ่ง
อ่าอ่ายัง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 เออ เออเดี๋ยวก็ว่ากันเดี๋ยวว่ากันเออ
เราติดตามเลย
นะคะนะคะเออ
นะคะทุกคนค่ะเรากับค่านี้รักกันอยู่แล้ว
เออ
นะคะทุกคนค่ะก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะคะไดโนเสาร์รักอีกทีเดี๋ยว
อะ
on air วันที่25 มิถุนายน
25 4 ทุ่มนะช่องอมรินทร์
นะคะทุกคนค่ะในอมรินทร์ทีวีนะคะแล้วก็สามารถย้อนหลังได้นะคะ
ค่ะ
uncut ได้ในiQIYI Thailand แกไปสมัครยังไงก็คุ้มเดือนเราก็บาท
ใช่ ตอนก็บาทเออวันละ 2 บาท 3บาทเอง
กรุบกริบตกวันละ 3 บาท
โอ้โหนั่นแหละ
แล้วซีรีส์ในไอชีก็คืออะไรเยอะกรุบ
ใช่เยอะแล้วก็
แกเอาจริงๆนะ
uncut หมดทุกเรื่อง uncut หมดเออ
แกเอาจริงๆนะไอฉีนะ
อืม
อีกนิดนึงก็คือ OnlyFans นะกูบอกเลย
ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้น
โอ้โหก็คือแบบ
เออ
โอ้พี่สนุกพูดเองว่าอาชีเป็นเบอร์หนึ่งเลยเรื่อง uncut นะบอกเลย
เออใช่ใช่แต่จริงๆจริงๆใครอยากดูการความถ้าไม่ใช่นะฉากทุกฉาก NC เนื้อหาที่มันเพิ่มเข้ามาอย่างเงี้ยก็จะมีหมดเลยคือไปดูได้เนาะ
ใช่
อืมอืมอืม
ขอโทษค่ะก็ฝากแล้วกันนะคะทั้งซีรีส์ไดโนเสาร์รักนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ช่องของเรายังไงล่ะโปกทีวีนะคะทุกคนค่ะก็ใครมีอะไรที่อยากให้ทำหรือว่าเรื่องนี้เราจะทำ
เนาะ ค่ะ
react ไหมทำไปถึงขนาดไหนหรือว่าทำจบไหมหรือว่าอาจารย์ยังไงก็
เออ เออก็มาป้ายกันได้เออ
ฝากติดตามได้เลยนะคะทุกคนค่ะ
ค่ะ
นะคะเราสองคนลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
อย่าลืมไปดูกันนะคะไดโนเสาร์รักค่ะ